สวัสดีค่ะ ดิฉันลาวัลย์ เชยชมค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ งานการพยาบาลผู้ป่วยในศัลยกรรมโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีค่ะ สำหรับความรู้สึกที่ได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นกรมการแพทย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ถือเป็นความภาคภูมิใจอันสูงสุดในการทำงานค่ะ แล้วก็เป็นกำลังแรงใจในการทำงานต่อไป ต้องขอขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาทุกท่านค่ะ ที่มีส่วนสนับสนุนให้โอกาสในการทำงานในครั้งนี้ และที่จะลืมไม่ได้ก็คือเพื่อนร่วมงานผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนนะคะ ที่มีส่วนให้ความสำเร็จในครั้งนี้เกิดขึ้นนะคะ สำหรับผลงานเด่นที่ผ่านมาค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยหญิง ในโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีนะคะ ด้วยสถานการณ์ที่ต้องรับการรักษาผู้ป่วยหญิงทุกประเภท ทุกการรักษาในหนึ่งหอผู้ป่วยนะคะ ซึ่งจำเป็นต้องใช้การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดความปลอดภัย ซึ่งทั้งหมดต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนค่ะ ที่มีส่วนพัฒนางานในครั้งนี้ สำหรับแรงบันดาลใจที่ใช้ในการทำงานนะคะ ก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ซึ่งท่านเป็นแบบอย่างในเรื่องของความเพียร ความรักความเมตตาต่อประชาชนนะคะ ส่วนตัวดิฉันเองจึงใช้ความเพียรตรงนี้ในการทำงาน แล้วก็ให้ความรักความสงสารกับผู้ป่วยทุกคนค่ะสำหรับคติที่ใช้เป็นหลักในการทำงานนะคะ ก็จะยึดประโยชน์ของผู้ป่วยเป็นสูงสุดค่ะ ซื่อสัตย์ต่อตนเองต่อหน้าที่ต่อองค์กรและต่อประเทศชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ